วันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับทั้งผมทั้งท่านปลัดทีมงานทุกคนราชการทุกคน ก็ตั้งหน้าตั้งตา ใช้ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์พยายามที่จะพลิกโฉมระบบอุตสาหกรรมของประเทศนะครับปรับปรุง พลิกให้มันฟื้นคืนกลับเข้ามาเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวสำคัญให้เหมือน ยุคท่านจักรมณฑ์ยุคท่านอัชกายุคท่านบำรุงในยุคที่ภาคอุตสาหกรรมเฟื่องฟู แต่วันนี้ถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ย เราก็จะตามเขา ไม่ทัน ผมก็มาดูว่า สิ่งที่เราควรจะปรับในโลกยุคใหม่ นะมันเป็น โลกที่ผมบอกแล้วว่าแข่งขันกันไม่ใช่ผลิตของที่ถูกที่สุดแต่ผลิตของที่ถูกต้อง ก็ต้องมีเกณฑ์ใหม่ วันนี้เราดูเรื่องของไม่ใช่ราคาอย่างเดียวเราดูเรื่องของคุณภาพกับความเชื่อมั่นต่อสินค้า เราดูเรื่อง สิ่งแวดล้อม เราดูเรื่องความปลอดภัยในสภาพพื้นที่การทำงานความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทของผู้ผลิต แต่ที่สำคัญที่สุดที่ทิ้งไม่ได้ก็คือมูลค่าต่อระบบ เศรษฐกิจของประเทศ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็จะเห็นว่าผมเนี่ยให้ความทำงานอย่างจริงจังมาก ในสามเรื่องนี้ คือ หนึ่ง ทำยังไงให้เกณฑ์คุณภาพของสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยกลับมาได้รับความเชื่อมั่นอีกครั้ง สอง กระบวนการผลิตในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการผลิตในโรงงานหรือ ไปเกี่ยวกับกระบวนการเก็บเกี่ยวพืชเกษตร นะครับเช่นอย่างในเรื่องของอ้อย นะฮะก็ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีความรับผิดชอบต่อสังคม สามผมก็ดูว่าทำยังไงให้การเชื่อมโยงการผูกโยงสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ มันก่อให้เกิดมูลค่า ในระบบเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ใช่อุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่ยิ่งผลิตแล้วยิ่งทำให้ประเทศสูญเสียมูลค่า มา ผลิตของขายแข่งกับสิ่งที่คนไทยสามารถทำได้แต่ใช้วิธีการลดคุณภาพใช้วิธีการลด ความรับผิดชอบลงเพื่อลดราคาแล้วมาแย่งส่วนแบ่งการตลาด ในประเทศ ก็จะเห็นว่า ผม เข้มงวดมากนะครับกับเรื่องการ ปราบปรามจัดการกับอุตสาหกรรมศูนย์เพราะว่า ถ้า เรายังไม่ขจัด พิษขจัดโรคตัวนี้รักษาโรคนี้ออกจากร่างกายเรา ไม่ว่าเราจะเอาเม็ดเงินการลงทุนมาเท่าไหร่ เราจะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆมาเท่าไหร่ มันก็ไม่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศมันดีขึ้นได้ และผมก็ยืนยันว่าตราบใดที่พื้นที่ภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยถูกยึดโดยอุตสาหกรรมสีเทาสีดำแบบนี้ อุตสาหกรรมสีขาวสีเขียวเขาก็ไม่อยากอยู่ เพราะภาพลักษณ์วันนี้ภาคอุตสาหกรรมในบ้านเรากลายเป็นกองขยะของโลก กลายเป็นทางผ่านของสินค้าสวมสิทธิ์ที่ถูกนำเข้ามาในประเทศและถูกนำส่งออกไป แต่ไม่ได้เป็นห่วงโซ่อุปทาน ไม่ได้เป็นภาคอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพที่ตรงกับความต้องการของโลกยุคใหม่ ไม่ได้เป็นการผลิตสินค้าที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ผมคิดว่าในสภาพการแบบนี้เนี่ยเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะมาร่วมกันพลิกโฉมแล้วก็ปรับระบบอุตสาหกรรม ให้กลับมามีชื่อเสียงที่ดีได้รับความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เข้มงวดมาก เราทำงานกันทั้งวันทั้งคืน ขนาดผมไปต่างประเทศเนี่ยคุยกับนักลงทุนต่างประเทศ ก็ยังมีชุดสุดซอยที่ทำงานให้ผมทุกวัน แล้วชุดสุดซอยไม่ใช่แค่ทีมงานส่วนตัวผม เราเอาเจ้าหน้าที่จากทุกกรมไปด้วยกัน เอาภาคประชาชนไป เอาสื่อมวลชนไปนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมที่สร้างปัญหาให้กับประเทศ ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าทำผิดกฎหมาย